สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเรามาเรียนวิชาภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับร้อยเรียงความคิดนะครับ แผนการจัดการเรียนรู้ที่สิบเอ็ดนะครับ แผนสุดท้ายแล้วนะครับนักเรียน ระบุข้อสังเกตจากงานเขียนครั้งที่สองนะครับ ก่อนอื่นเราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะครับ ข้อที่หนึ่งนักเรียนสามารถอธิบายข้อสังเกตการชวนเชื่อ การโน้มน้าวใจ หรือความสมเหตุสมผลของงานเขียนได้ ข้อที่สอง นักเรียนสามารถจำแนกการชวนเชื่อ การโน้มน้าวใจ หรือความสมเหตุสมผลของงานเขียนได้ และข้อที่สาม นักเรียนเห็นความสำคัญของการอ่าน และมีมารยาทในการอ่าน อ้าว กิจกรรมทบทวนความรู้ ย้ำเตือนความเข้าใจนะครับ ในชั่วโมงที่ผ่านมานะครับนักเรียน อ้าว เราไปดูความหมายของการชวนเชื่อคืออะไรนะครับ การชวนเชื่อ คือสารที่มุ่งให้ผู้อ่านเชื่อ เพื่อผลประโยชน์บางประการนะครับ งานเขียนประเภทชวนเชื่อนี้มักให้ข้อมูลเกินจริง ผู้อ่านจึงควรพิจารณาไตร่ตรองอย่างรอบคอบนะครับ ต่อไปไปทบทวนเรื่องการโน้มน้าวใจคืออะไรนะครับ การโน้มน้าวใจนะครับ เป็นการพยายามของผู้ส่งสารนะครับ ที่ต้องการจะเปลี่ยนความเชื่อ ทัศนคติ ค่านิยม ตลอดจนการกระทำของบุคคลอื่นๆนะครับ โดยใช้กลวิธีต่างๆ มาสนับสนุนให้เกิดการยอมรับ หรือเปลี่ยนแปลงตามจุดประสงค์ของผู้ส่งสารนะครับ ซึ่งมีทั้งด้านบวกและด้านลบนะครับนักเรียน ต่อไปนะครับ ความสมเหตุสมผลคืออะไรนะครับ ความสมเหตุสมผลนะครับ คือการส่งสารที่น่าเชื่อถือ สามารถโน้มน้าวใจผู้รับสารได้ ผู้เขียนจะต้องมีความรู้ สามารถอธิบายเหตุผลได้ถูกต้อง เป็นไปในทางที่ดี มีประโยชน์ต่อส่วนรวมนะครับนักเรียน นี่คือความสมเหตุสมผลนะครับ กิจกรรมสองหัวดีกว่าหัวเดียว อ่า เป็นกิจกรรมอะไรนักเรียนรู้ไหมครับ อ่า เป็นกิจกรรมที่มีใบงานนะครับ ระบุข้อสังเกตจากงานเขียนนะครับ โดยให้นักเรียนจับคู่กันสองคนนะครับ แต่ต้องรักษาระยะห่างด้วยนะครับนักเรียน แล้วมาช่วยกันวิเคราะห์บทความนะครับ อ่า ดูในใบงานก็จะมีการชวนเชื่อ การโน้มน้าวใจ ความสมเหตุสมผลของงานเขียนนะครับ อ่า มีเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ เราไปดูเลยนะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับ การกลั่นแกล้งความรุนแรงในสังคมนะครับ เรื่องที่สอง โรคซึมเศร้าภัยร้ายใกล้ตัวนะครับ เรื่องที่สามนะครับ สร้างวินัยอย่างไรจึงจะสำเร็จ เรื่องที่สี่นะครับ การศึกษาคือชีวิต เรื่องที่ห้านะครับ ปิดเทอมสร้างสรรค์มาอ่านหนังสือกันเถอะ อ้าวทั้งหมดห้าเรื่องนะครับเดี๋ยวให้นักเรียนจับคู่นะครับแล้วช่วยกันนะครับอ้าวเมื่อเสร็จแล้วนะครับเราจะมานำเสนอแลกเปลี่ยนความรู้เล่าสู่กันฟังนะครับนักเรียน อ้าวเดี๋ยวให้เวลาทำนะครับแล้วมานำเสนอนะครับอ้าวคุณครูจะไปต่อก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินนะครับเดี๋ยวเรามาทำในชั่วโมงกันนะครับ อ้าวต่อไปครูขอถามนักเรียนว่าหากนักเรียนมีโอกาสเผยแพร่งานเขียน โน้มน้าวใจ จะเลือกเผยแพร่เรื่องใด ในห้าเรื่องนะครับเพราะเหตุใดจึงเลือก เรื่องนั้นนะครับนักเรียนอ้าวต้องมีเหตุผลนะครับทำไมเลือกเรื่องนี้นะครับชอบอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับ อ้าวเรามาสรุปบทเรียนกันนะครับนักเรียน การอ่านงานเขียนแต่ละประเภทนั้นนะครับผู้อ่านต้องรู้จักสังเกตการนำเสนอเนื้อหาโดยสารที่ดีต้องมีความน่าเชื่อถือสมเหตุสมผลอีกทั้งต้องมีความถูกต้องและโน้มน้าวให้ปฏิบัติไปในทางที่ดีมีประโยชน์ต่อส่วนรวมนะครับนักเรียน อ้าวสำหรับบทเรียนครั้งต่อไปนะครับเราจะเรียนเรื่องโคลงสุภาษิตพระราชนิพนธ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับนักเรียน สิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมนะครับอ้าวเป็นใบความรู้เรื่องการวิเคราะห์ข้อเท็จจริงข้อคิดเห็นนะครับที่เราเรียนไปแล้วนะครับแล้วก็หนังสือเรียนวรรณคดีวิจักรนะครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับนักเรียน สำหรับวันนี้นะครับใครที่เรียนไม่ทันนะครับเรามีช่องทางการติดตามนะครับได้ที่ ช่อง YouTube หรือเพจครูเจมส์ลพบุรีนะครับนักเรียนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามครูเจมส์ลพบุรีด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ